เขาไม่ต้องการพวกนายอีกแล้ว
อย่ามาโกหก
โกหกเหรอ ไหนบอกสินายอำเภอ ถ้าเด็กนั่นรักนายมาก เขาจะจากไปทำไม คิดว่าตัวเองแน่หรือคาวบอย นายมันก็แค่ชิ้นพลาสติก ถูกผลิตมาเพื่อโยนทิ้งขยะ
มานี่
ได้โปรดเถอะแม่คงไม่คิดว่า
เก็บลิ้นไว้
ดีมากชอชิง
เฉลิมฉลอง
จะว่าไงนะ
ชกาจกัน
จะบอกว่าการฉลอง
เปล่าฮะ
เจ้ากำลังคิดจะไปเที่ยวงานใช่หรือเปล่า
คือเพียงแต่ว่าท่านยังไปทุกปีเลย
ข้าเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองข้าจำเป็นต้องไป
โอ้ข้าไม่รู้ ข้าว่าดูมันแจ๋วดี
มีเวลา 24 ชั่วโมงที่จะกำจัดเจ้าตัวโจ๊กนั่นนะ มิฉะนั้นแผนที่ข้าวางมาถึง 18 ปีเต็ม จะกลายเป็นหมอกควัน แต่เจ้ากลับสวมใส่รองเท้ายี่ห้อมันนะ
ไส้เลือด
โอ้ยข้ากลัวจนตัวสั่นแน่
อย่าสกา อย่ามองฉันแบบนั้นช่วยด้วย
กา ปล่อยเขา
ลุกขึ้น ทำไมล่ะเจ้าอสูร เขาเป็นเพื่อนนิสัยดีไม่สู้คนเหรอ
เจ้าฟ้าเจ้าคนทรยศ
แล้วจะหนาวนะรวยซะด้วย
งั้นเหรอเราจะได้เห็นดีกัน ตะเกียง
<laughs> มันเป็นของข้าแล้วอบูบู
สมควรแก่เวลาแล้วที่เออร์ซูล่าจะต้องออกลุยตัวเองลูกสาวไตรตันต้องอยู่ในเงื้อมือของข้าไตรตันจะชักดิ้นชักงอ เขาจะดิ้นเร่าๆเหมือนกับหนอนติดเบ็ด
จงออกฤทธิ์มาณบัดนี้ แรงโฉมได้ดี
เจ้าหญิงน้อยจะเติบใหญ่ สิริโฉมโสภาดังพร เป็นที่รักของผู้ที่ได้ยนโฉม แต่ว่า ก่อนสนธยาวันครบรอบ16ชันษา นางจะถูกเข็มทอผ้า ของเครื่องปั่นฝ้ายตำนิ้ว และตาย
โธ่ไม่
<laughs>